ทาดา สวัสดีทุกคนพบกับรายการต่อเต่าเล่าเรื่องอีอี
ต่อเต่าเล่าเรื่องอีอี
เฮ้ย production เราดีนะ เราบินมาถ่ายทำต่อเต่าถึงประเทศญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอ๋อมามาฟรีค่ะ
โอ้โห
มาทริปโคเซ่ค่ะ
<laughs> ไม่แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปเปิดของช็อปเพราะถ้าใครติดตาม vlog ที่เราลงมาแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าท
อ๋อ
ริปนี้เรามาช็อปของเยอะมาก
หรือว่าถ้าทริปนี้ตัดเสร็จก่อนก็ไปดู
ก็
vlog ย้อนหลัง
ก็ไปดู vlog ย้อนหลังอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้าแต่ว่าทริปเนี้ยเราแบบเป็นทริปที่แบบมาทำงานนะ
ถูกต้อง
ต้องขอบคุณโคเซ่ด้วย
ใช
เพราะเรามาเปิดตัว
่
product ใหม่ก็คือน้ำตบผีดิบของเขาเนี่ย up สูตรทำให้มันเพิ่มความกระจ่างให้กับหน้าเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น
ถูกต้อง
ถ้าใครอยากผิวกระจ่างก็สามารถไปใช้โคเซ่ได้ แต่ทริปนี้เราไม่ได้มาซื้อโคเซ่อย่างเดียว เรามาช้อปปิ้งด้วย ซึ่งตั้งแต่เริ่มทริปเนี่ยก็คือขอเล่าได้ไหมตั้งแต่เริ่มทริปปุ๊บฉันเดินไปเจอหน้าเธอที่สุวรรณภูมิคำแรกที่ต่อพูดกับฉันว่าเต๋าทริปนี้พี่จะไม่ช็อปแล้ว
ใช่
แล้วเป็นไงอะสภาพดูดิสภาพอยากให้ดูช็อปนิดเดียวนี่
ก็ชอบนิดเดียวนะ
ข้างหลังทั้งหมดเนี่ย <laughs> คือกองพะเนินเนี่ยก็คือของพี่ต่อ
กล้องมันไม่
อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าแม้ว่าทริปเนี้ยพี่ต่อช็อปอะไรบ้าง แล้วก็หนูด้วย
เอาเริ่มตั้งแต่วันแรกไหม
วันแรกเลย <laughs> เธอก็ต้องโชว์ของ
วันแรกก็เลย
<laughs> ก็คือฉันเนี่ยเข้าไปในสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยหลังพี่ต่อ แล้วอยู่ดีๆชีต่อก็เดินไป เดินเข้าไปแล้วก็พิมพ์มาบอกว่าพี่รออยู่ Cartier นะ
อืม
ก็ตอนแรกก็คิดว่าอ๋อสงสัยเขาคงไปแบบดูของเล่นๆ เพราะว่าเขาบ่นว่าเขาอยากได้นู่นนี่นั่นเขาคงไปดูไว้ แต่ปรากฏว่าไปถึงปุ๊บกำลังนั่งจ่ายเงินอยู่
ใช่
แล้วทำไมเธอถึงตัดใจซื้อตัวนี้
ก็คือคิดว่ามันต้องมีแต่ก็พอซื้อแล้วก็ยังแบบรู้สึกโหวงโหวงในใจอยู่ว่าซื้อดีไหมเพราะว่ามันราคามันไม่
หรอหรอ ราคาแรง
ไม่ตอนแรกฉันนึกว่ามันแสนกว่าบาท
เพราะถ้าเธอเธอไปเห็นอันเล็กไงเธอไปเห็นอันที่แบบบางๆ
เออ
แต่ว่า
ไม่ใช่ราคาที่มันอยู่ในตู้โชว์อ่ะ
เออ
มันแสนกว่าบาทแล้วฉันก็เอาแล้วพอเขาบอกสองแสนเจ็ด
อุ๊ยถอยกลับไม่ได้แล้วอะเราเข้าถ้ำเสือแล้ว
ไม่ใช่ถอยไม่ใช่ถอยกลับไม่ได้หรอกแต่ว่ายังไงสักวันหนึ่งอ่ะ
มันก็ได้ใช้อยู่แล้ว
แล้วพอมาถามเต่าเต่าก็บอกว่าเออยังไงแบบวันหนึ่งมันก็ต้องซื้ออยู่ดีอย่างอันเนี้ยมันก็ไม่แต่พอใส่มันก็สวยจริงๆอ่ะอันเนี้ยแล้วไปไปซื้อแบบร้านข้างนอกที่เป็นร้านทองหรือว่าอะไรอ่ะเขา
ถู ก มันก็ไม่เหมือนไงเพราะว่า Cartier ก็คือ
มันไม่เหมือน Cartier
Cartier เราซื้อประวัติศาสตร์แต่มันเข้าข้อเราสวยนะ
อืม อืม
เข้าข้อแล้วแบบยิ่งทำให้คนสวยเนี่ยสวยยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันคือเครื่องประดับที่เกิดมาคู่กับภัทรกุลโดยเฉพาะ
พูดกับทุกคนในโลกค่ะไม่ใช่กูค่ะ
<laughs> ไม่แต่ว่าถ้าเธอมีตัวอันนี้แล้วเธอต้องมีรุ่น Love ต่อ เพราะรุ่น Love ก็สวยใส่เข้าคู่กันคือสวยมาก
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยสะสมไปเรื่อย
อันนี้คือวันแรกวันแรกเรามาถึง แล้วพี่ต่อก็พูดกับฉันหลังจากซื้ออันนี้ว่าทริปนี้พี่จะไม่ซื้ออะไรแล้ว
ๆไม่ ฉันไปบอกพี่สองพี่สอง
บอกทุกคนในทริป
ไม่ฉันไปบอกพี่สองพี่สองเนี่ยเป็นเป็นแบรนด์โคเซ่
เออ
เป็น พี อาร์ แบรนด์โคเซ่บอกพี่สองผมฝากท้องผมด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่เหลือเงินแล้วไปซื้อ Cartier แล้ว ผมขอกินข้าวฟรีทุกมื้อ แต่ว่าขอชอบอันนึงเพราะว่าจองรองเท้าไว้จากไทยเพราะว่าตอนนั้นฉันอยากได้รองเท้า
อ๋อ
Bottega แล้วก็
ใช่
คือมันหายากมากในไทยไปหาที่ฮ่องกงไม่มีไทยตอนแรกก็ไม่มีแล้วก็แต่ไปได้คู่สุดท้ายที่ไทยเขาไปเจอค้นเจอในคลังแล้วก็ก็เลยค้นหาในงานวันนั้นเจอภูมิในงานภูมิบอกว่าเอ้ยกด
ก็ไม่มี
reserve สิก็เลย reserve แล้วเขาเมลมาเราก็เลยว่าเก็บไว้ให้หน่อยเดี๋ยวเราจะมาญี่ปุ่น
อ่า อ๋อ ก็คือรองเท้า Bottega คู่ไหนคู่นี้
รองเท้า Bottega คู่นี้คู่นี้
คู่นี้ ก็คือพี่ต่อมีสีดำอยู่แล้ว แล้วพี่ต่อเป็นคนป้ายยาว่าเอ้ยรุ่นนี้สวยส่งมาให้เราดูก็เอ้ยสวยจริง แล้วชีบอกว่าใส่สบายด้วย พี่ต่อก็เลยมาเอาอีกคู่พอเท้าถึงประเทศญี่ปุ่นปุ๊บ
อืม
นอนหลับได้แป๊บหนึ่งแต่งหน้าแต่งตัวมาเพื่อเอาคู่นี้ แต่คู่นี้สวยนะพี่ต่อ
คู่นี้สวยมาก
Bottega Veneta แล้วก็ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ได้ราคาดีด้วยถูกกว่าไทยแบบหลายพันน่ะเออคู่นี้ก็สวย
อืม
คือสีนี้คือสีที่พี่ต่อจองไว้ เพราะพี่ต่อซื้อสีดำที่ไทย
ใช่
แล้วก็มาซื้อสีนี้ต่อ
มันเรียบหรูอะใส่กับกางเกงยีนส์หรือว่ากางเกงสี navy blue
อ่าแต่พอจ่ายเงินคู่นี้ปุ๊บยาย เอส เอ พูดว่า
ไม่ใช่ฉันบอกว่าฉันก็พูดไปงานงั้นแหละว่ามันมี
ว่าเออมีสีอื่นไหมกระเทยเนาะพูดไว้ก่อนเพราะว่าถ้ามีสีอื่นก็แบบก็พูดไว้ก่อนมีไม่มีไม่รู้แหละแต่อยากพูดแต่ปรากฏว่ายาย
เออ <laughs>
เอส เอ ตอบว่า <laughs>
มี หาให้ได้
หาให้ได้แล้ววันนั้นอ่ะของมันไม่มีไงแต่เขาถามว่าเราอยู่กี่วันแล้วของมาวันสุดท้ายที่เราอยู่ญี่ปุ่นพอดีก็เลยได้อีกคู่แบบนี้
อืม จริงๆมาถึงเมื่อวานนะ
เพิ่งไปเอามาเลย
แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปเดี๋ยวคนดูจะ
รอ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 ให้ดูท้ายคลิป
ไปจบไปเออ เรียงตามวันที่มา
อ่ะเรียกตะวันแล้วเราก็มี plan หลายอย่างมากที่จะไปตามก็คือแบบกางเกง Loewe ที่พวกเราแบบมีสียีนแล้วแต่ว่ามันสวยอะเราอ่ยากได้สีอื่นปรากฏว่าไปแล้วก็ไม่มีแล้วก็แบบไปหาหลาย
ใช อืม
shop มากบอกเลยว่าช่วงนี้คนไทยที่ญี่ปุ่นเยอะมากแล้วหนูก็ไปเข้า Celine ก็คือไปตามใบนี้มาใช่เพราะว่า
ซื้อไปขาย เออหนูได้หมวกเซรี วันนั้นแม่ได้อะไรบ้าง
ก็เธอได้อันนี้หนึ่งอย่างแล้วก็หนูก็ได้
อืม
Celine เพราะว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าใครอยากใส่หมวกของแบบแบรนด์เนี่ยเรารู้สึกว่าหมวก Celine เนี่ยทำได้ดีเพราะว่าหมวกมันใหญ่ใส่แล้วแบบหัวมันเข้ารูปได้ดีแล้วก็ได้แล้วก็หมวกใบนี้เป็นหมวก
อืม ขอไปเอาขนมมากินด้วยได้ปะ
Celine ใบที่สามเพราะเรามีสีดำสีน้ำเงินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นหมวกที่ทรงสวยมากใส่แล้วสวยใส่แล้วขึ้นหน้าแล้วสวยเหมือนพี่ต่อใส่ Cartier แล้วสวยเราใส่หมวกอันนี้เรารู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าเราก็เลยมาซื้ออีกอันนึงแล้วมันก็มีตัวเป็นผ้ายีนมันก็เท่ดีมันก็ดูแบบเป็นตัว
อืม
C ดูมินิมอลซึ่งพี่ต่อบอกว่ามันไม่ใช่ของ
อืมอร่อย
Celine มันคือของ
อย่าพาดพิงค่ะ
<laughs> ถูกต้องเราก็เลยไปตามอันนี้มาอ่าส่วนตอนกลางคืนเนี่ยเราก็ไปตามเพราะว่าเราไปตาม Uniqlo เพราะว่าอยู่ดีๆอากาศก็หนาวแล้วเยต่อเนี่ยเตรียมชุดแบบ summer มากผ้าลินินบางๆ
โอ๊ตเอ็กซัมแวร์
ถูกแล้ววันนั้นเนี่ยอยู่ดีๆอากาศก็หนาวขึ้นมาแล้วทางออกก็คือเราต้องซื้อเสื้อผ้าเพิ่มเราก็เลยไปซื้อ Uniqlo ซึ่ง Uniqlo ที่ญี่ปุ่น
ไม่ใช่จ้ะเขาชื่อแบรนด์ Uniqlo
Uniqlo หรอไม่ใช่ Uniqlo
เขาให้อ่าน Uniqlo จ้ะ
ถ้าอ่าน Uniqlo ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
เอาขนาดบางโคลยังอ่านบางโคลเลย
ก็เดี๋ยวจะไปซ้ำกับบางโคล
ก็ยังเอ็กโคได้เลย
ไม่ได้
ต้อง Uniqlo
Uniqlo
ใช่เราก็เลยไปซื้อ Uniqlo มา
เหมือน สยามพารากอน
พารากอน
ไม่ได้
ถ้างั้นเธอก็ต้องอ่านว่าดิจิมอน
ใช่โดราเอมอน
ถู
ไบกอน
ก อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ็มโพเรียม
ถูกนี่เราก็ไปซื้อมาซึ่งบอกว่าอุ้ยคอลเลกชัน Uniqlo ที่ญี่ปุ่นอ่ะน่ารักมากเลยเนาะพี่ต่อแล้วแบบมันมินิมอลมากเยต่อได้แบบ
จริง
outerwear หลายตัวมากได้แบบตัวแบบเป็นเหมือนแบบเสื้อคลุมกันหนาว
อืมอืม
เราก็ได้ชุดคลุมยาวมาซึ่งราคาถูกมาก เดี๋ยวจะ insert รูปที่พวกเราใส่ให้ดูก็คือแบบใส่แล้วดูแพง
ใช่ ใส่แล้วดูแพงเพราะวันที่ไปกินไปไปถ่ายรูปที่กินซ่า
ใช่
เนี่ยก็ได้แบบของจุกจิกพวกเนี้ย
นี่ได้แบบเสื้อยาววันนี้น่ารักมากเดี๋ยว insert รูปที่พวกเราใส่ให้ดู
อันนี้เสื้อ Uniqlo แล้วแบบ
อันนี้น่ารักมาก
กี่บาทวะ
พันต้นๆ
บาทใช่ไหมเออพันกว่าบาทก็เลยซื้อมาสองสองสี
ใช่ detail ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นผ้าฟูกเว้ยแล้วมันก็จะเหมือนแบบเสื้อแบบแนวมินิมอลเอาไว้ใส่แบบใส่กับเชิ้ตเนคไทแล้วก็ใส่ตัวนี้คลุมก็สวย
ลูกฟูก หมอฟูก
ถูก เพราะว่าเธอชอบพี่ฟูก
ว้ายอย่าสร้างข่าวลือผิดผิด
นี่แล้วฉันก็ได้แบบตัวยาวมาซึ่งตัวเนี้ยเธอมันพันไปปลายๆราคาดีมากแล้วกันหนาวดีมากทุกคน
อืม
เพราะว่ามันมีอันเนี้ยมันมีข้างในอ่ะอีกที่แบบเพิ่มความอุ่นให้กับตัว
อืม
ซึ่งญี่ปุ่นจะกี่องศาก็ตามพอใส่ตัวนี้แล้วอะรู้สึกอุ่นมาก แล้วพอใส่แล้วเนี่ยมันดูแพงแบบ cutting เนียบดูมินิมอลมากๆเลยดังนั้นเนี่ย
โอ้จริง
Uniqlo เขาทำได้ดีมาก
ได้มาหลายตัวมากเลยนะเนี่ย
ฉันได้อีก ฉันได้อีก ฉันได้กางเกงด้วย ฉันได้กางเกงด้วย กางเกงน่ารักมาก เป็นชุดที่ฉันใส่วันที่สองเลยก็คือ Uniqlo ทั้งตัวแบบนี้
อืม Uniqlo
Uniqlo ทั้งตัวแล้วทีนี้เป็นอะไร เป็นคูลิลลี่เหรอหรือว่าเป็นคุณปิง
เออ ฉันได้สเวตเตอร์แต่ว่าอันนี้มันปลิ้นด้านแต่ว่ามันก็น่ารักอะ
น่ารัก ฉันก็ได้สเวตเตอร์ที่เป็นผ้า
ตัวไม่กี่บาท
knit ตัวไม่กี่บาท
แล้วก็มีสเวตเตอร์ตัวที่ฉันใส่ที่กินซ่าที่เป็นลายทางนั้นแล้วมาใส่คู่กับแจ็คเก็ตน่ะดู
อ๋ออันนั้นก็น่ารักใช่เดี๋ยว insert รูปให้ดูดูแพงมาก
คือใส่ออกมาแล้วดูเฉยๆแต่ถ่ายรูปออกมาดูแพงมากเลยอะ
ก็คือหน้าพี่ต่อแบกด้วยแหละ
เลิกอวยตัวอ๋อนี่ไงนี่ไง
แบบไรรูปแบบ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มันดูธรรมดาแต่ว่ามันแบบมันน่ารักอะ
แต่ว่าใส่แล้วมันดูดีแล้วมันอุ่น มันน่ารักอ่ะเธอแล้วทั้งหมดอ่ะหนูอ่ะซื้อทั้งหมดสี่ตัวแบบเสื้อคลุมยาวกางเกง ตัวแบบสเวตเตอร์
เออ
แล้วก็ตัวเสื้อเชิ้ตหมด
ราคาดีมาก
สี่พัน กว่าบาท
บางทีแบบมันเซลล์แล้วเซลล์
คือที่นี่ราคาดีมาก
ราคาดีแล้วก็มินิมอลเดี๋ยวก็น่าจะเข้าไทยเหมือนกันหรือไม่แน่ใจที่ไทยน่าจะมี
เนาะ สวย เอออ๋ออีกอย่างหนึ่งหนูตามกระเป๋ามาด้วยพี่ต่อ กระเป๋าที่พี่ต่อบอกว่าตลก นี่เป็นกระเป๋าของ Camper
ไม่มันเหมือนอันเนี้ย
อะไรหรอ
ผ้าคลุม
หรือว่าเหมือนอันนี้แผงคออมฤตาลัยยโสธริยา
<laughs>
พันธุมเทว
เอีอ
เออ ไม่อันนี้มันเป็นกระเป๋า Camper เป็นกระเป๋าที่แบบเป็นทรงโดนัทอะเนี่ยมันก็จะน่ารักเนี่ยแบบเนี้ยเดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าเวลาใช้แล้วเนี่ยมันก็จะน่ารักมินิมอลมากพี่ต่อไม่น่าจะ get หรอกเพราะพี่ต่อไปเป็นสาย luxury ทุกคนพิมพ์สิว่าน่ารักหรือเปล่าใบนี้อ่ะวันต่อมาเราซื้ออะไรพี่ต่อ
ใช่ วันต่อมาเราเราตื่นมาเราก็ไปกินซ่าใช่ไหมเราก็ขึ้นเครื่องไปกินนะว่าอ๋อ
ไปซื้ออะไร
สองพี่น้องไปสนามบิน
อ๋อ
ไปช็อปเน็กไท
เดี๋ยว เดี๋ยวฉันไปเอามาแล้วไหนเธอลองเล่า story การได้เด็กไทยดีสิว่าเราสามารถช็อปได้ทุกที่ยังไงบ้าง
คือฉันอะ ฉันก็เอาคลิปไปตัดแล้วฉันก็แบบเดินไปฉี่แล้วก็ด้วยความที่แบบฉันเป็นเลือดนักช็อปอยู่ในสายเลือดอ่ะ
เออ เออ
ฉันก็อุ้ยมีเขาเรียกว่าห้างอะไรนะห้างอีเซตันอยู่ในอยู่ในสนามบินในสนามบินฮาเนดะสนามบินเล็กๆก็
เออเออเออ แล้วเป็นในประเทศด้วย
ในประเทศฉันก็อุ๊ยเดี๋ยวคนขายเขาที่เขาน่ารักแบบ
เออ เออ
หยิบมาให้ฉันลองทูทีทูทีแล้วก็ buy two get ten percent off
เออเออ เออเออ
กูเลยไปเรียกอีเต่ามา
คือจะไปซื้อกาแฟแล้วอยู่ดีๆก็งง เอ้าเรียกกูไปดูเน็กไทแล้วปรากฏว่าถ้าพี่ซื้อน้องก็ต้องซื้อ
อืม แต่ตอนแรกฉันหยิบเส้นนี้แต่ฉันก็ไม่ค่อยเข้ากับฉันแต่ฉันได้ลายหมามาแบบน่ารักอ่ะ
หรอ เพราะว่าพี่ต่อชอบหมา
ถูกต้อง
ชอบอะไรน้องหมาเป็นสัตว์หรือว่าเป็นสไตล์
เป็นสไตล์ค่ะนี่น่ารักมากนี่แบบ
<laughs> เออเดี๋ยวเอาที่พี่ต่อพี่ต่อใส่ใส่อันนี้ยัง
อะไร อย่าง
ยังแต่ว่าน่ารักจริงแต่ว่าเต่าก็ได้อันนี้มาเป็นเหมือน feel feel แบบเป็นเหมือน feel แบบผ้าไหมพรมอ่ะน่ารักเนาะเวลาใส่แล้วมันน่ารัก
ไม่ละอันเนี้ยมันเป็นของอิตาเลียนมันเป็นแบรนด์อิตาเลียนแล้วก็ราคาเนี่ย
เออเออ ประมาณสี่พันเส้นละสี่พันใช่เส้นละสี่พันกว่าบาทนี่น่ารักมากเนคไทวันนี้ก็หมดไปก็เห็นได้ว่าถึงไม่มีห้างให้เราช็อป
สี่พันกว่าบาท ช็อป
เราก็สามารถช็อปได
<laughs> ขอเล่าประวัติเลือดนักสู้นักช็อปก่อนมันมาจากแม่ฉัน
้ ไหนไหนไหนเราให้ฟังหน่อย
คือแม่ฉันเนี่ยชอบช้อปปิ้งมากจน
ยังไงบ้าง
จนพ่อฉันอ่ะแบบคือทะเลาะกันพอช็อปอยู่นั่นแหละ
เออ
แล้วคือมาญี่ปุ่นครั้งแรกกับแม่มากับทัวร์ช็อปตั้งแต่เครื่องบินไม่แตะประเทศญี่ปุ่นอ่ะจนถึงแบบเครื่องบินออกจากประเทศญี่ปุ่นอ่ะคือวันสุดท้ายเขาพาไปเหมือนแบบอารมณ์
เออ
outlet อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรละซื้อกระทะกลับบ้านซื้อกระทะซื้อตะหลิวซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตอนนั้นนางบ้าทำเบเกอรี่ซื้อพิมพ์ขนมปังที่แบบจะเอากลับยังไงก็ซื้อถุงกระสอบแบบแคปินัมแบบ
เออ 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 เออเออ เออเออ
คือทุกคนในทริปแบบช็อกมาก
ก็เป็นฉันก็ช็อกคือแบบไม่คิดไม่คาดฝันว่าคนจะมาซื้อกระทะ
แล้วแล้วน้ำหนักอะคือเยอะมากน้ำหนักจะเกินแต่ว่าสมัยก่อนอะถ้าบินต่างประเทศแล้วก็บินการบินไทยต่อไปต่างจังหวัดเนี่ยมันจะใช้น้ำหนักอินเตอร์ได้แล้วก็ใครที่มาต่อ
อืม อืมอืมอืม
flight จากต่างประเทศสมัยก่อนเขาจะให้นั่งที่นั่งแบบหน้าหน้าที่นั่งที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมดังนั้นนักช็อปก็มาจากสายเลือดจริงๆเป็นข้อพิสูจน์แล้วเพราะว่าเยต่อช็อปเก่งมากไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ช็อปเก่งมาก
อืมอืม ใช่ถูกต้อง ใช่ แล้วก็เราไปถึงโอกินาวาใช่ไหมโอกินาวาเราก็ไม่ได้ทำอะไร
เราก็ไม่ได้ช็อปแล้วกลับมาเราก็กลับกลับแล้วตอนนั้นแบบ
อ๋อไปถึง ไปไปถึงเขานัดเจอกันที่ห้างฉันเห็นเคาน์เตอร์
<laughs> ใช่
อาร์ เอ็ม เค อุ้ยมีคนอยากช็อปแต่ว่าประเทศอื่นเขารอขึ้นรถอยู่
เออ ถูก
ฉันก็เลยบอกว่าอ๋อยังไม่ได้ช็อปแล้วก็อีกวันหนึ่งมาเราก็ไปทำกิจกรรมก็ไม่ได้ช้อปปิ้งอะไร
ก็ไม่ได้ช็อปแล้วเราก็กลับมาสนามบินซึ่งสนามบินตอนนั้นเวลามันน้อยมากแล้วยายต่อเห็น อาร์ เอ็ม เค
ใช่ อาร์เอ็ม
ยายต่อก็วิ่งไปช็อป
เค
อาร์ เอ็ม เค ทั้งที่เวลาแบบน้อยมากๆ
ก็เลยไปช็อป blush สีม่วงมาแต่สีม่วงที่อยากได้มันหมดก็ได้มาสองสีนี้
ก็สีม่วงกับส้ม
อันสีนี้น่ารักมากวันนี้ฉันปัดสีนี้วันนี้ฉันปัดสีนี้
สีส้มส้มอมราเหรอ
สร้างอมรมส้มอมรา
ถูกถูกแล้วก็สีม่วงต่อพัทรกุล
สีม่วงต่อพารากูลอันนี้เป็นม่วงมังคุดแล้วก็
แต่ว่าอาร์ เอ็ม เค เนี่ยเป็นแบรนด์ makeup ที่ดังมากนะในญี่ปุ่น
ใช่
คือแบบถ้าใครมาซื้ออ่ะต้องต่อคิวนะคะในห้างใหญ่ๆอุ้ยสีฟ้ามากในกล้องฟ้ามาก
แล้วก็ไปซื้อลิปแบบนี้มา เออแต่ว่าพอทาบนปากอะมันจะไม่มีสี
ปาด้าเลย
อาร์เอ็มเคฉันก็ได้ลิปสีม่วงมาอีก
อืม
อืม
นี่สวยมากดูลักชูต่อไปถ้าใครจะใช้สีม่วงทั้งปากทั้งแก้มต้องบอกว่าสีม่วงต่อภัทรกุลถูกต้อง
โน พัทรากูล แต่ที่ญี่ปุ่นคือสีม่วงแบบเยอะจุจุใจมากอ่ะ
เยอะมากแล้วก็โซเอาด้วยนะคนญี่ปุ่นชอบใช้สีม่วงอิทธิพลเธอเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆถูกส่งต่อ
อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ฉัน
จากไทยมาถึงญี่ปุ่นเร็วมาก
ไม่ใช่ฉัน อ่ะกลับมาโตเกียวแล้วก็สลบเมือ
ไม่ได้ช็อปสลบ
เมื่อวานเราก็ไปคอเซ่แล้วก็ไปไปดูเกี่ยวกับน้ำตกตัวใหม่
อ๋อไปช็อป makeup ที่โคเซ่
เออแล้วฉันก็แบบเมื่อไหร่จะช้อปปิ้งพอถึงช้อปปิ้งเนี่ยช้อปปิ้ง shopping time ฉันไปเหมาเขามาเยอะมากอ่ะ
ไหนไหนไหนถุงนี้คือถุงใหญ่มาก คือเป็น influ ที่ช็อปเยอะที่สุดในทั้งหมดที่มาที่นี่
ใช่ไม่ไม่รู้
ไม่ช็อปเยอะที่สุด ฉันถามเขา อ๋อ อันเนี้ยเธอชอบเธอเคยบอกฉัน
ฉันชอบมันเอาแบบเอาน้ำตบมาใส่แล้วมันจะเป็นมาร์กหน้าได
ไหนไหนไหนนี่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 อ่าชิ้นแรก
้
ชิ้นต่อไปหาเลยพี่สาว เหมือนเอาน้ำตบหรือว่า skincare ที่เราชอบแบบมาหยอดหยอดใส่แล้วมันจะฟูขึ้นแล้วสามารถทำเป็นมาร์กหน้าได้ ใครที่มี skincare ที่ชอบแล้วอยากให้หน้าฟูอะสามารถใช้โลชั่นมาร์กอันเนี้ยไปช่วยได้ทุกคน
อันเนี้ยเป็น blush แต่ว่ายังไม่อยากแกะออกมาอยากไปแกะที่ไทย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูในคลิป TikTok
เดี๋ยวต้องรอดูคิดอันนี้เป็น blush
ไหนซื้อ blush มากี่ blush เยอะมาก
blush ซื้อมาแจกลูกหญิงใน TikTok ด้วย
นี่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 ก็คือเขามีกี่สีเนี่ยก็ตามหมดเลย
คือโคคือ Kose เนี่ยเขามีหลายแบรนด์ อย่างอย่างอันเนี้ยก็เป็น Addiction เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ช่างแต่งหน้า
Addiction
makeup artist ญี่ปุ่นเขาใช้เยอะ ซึ่ง
เออ
มันมีม่วงหลายเฉดมาก
เขาก็เลยเหมาหมดทุกม่วงเลย
โมโมทุกม่วง แล้วก็ Jill Stuart เนี่ยก็เป็นแบบแบรนด์แบบ makeup ในเครือ Kose ซึ่งอันเนี้ยเป็น base makeup แล้วก็อันนี้เป็นแป้งฝุ่นสีม่วงของ Decorté อะ
อืม ถู ก คือ base makeup ของ Jill Stuart เนี่ยที่นี่ดังมากเลยนะ คือเขาจะมี base หลายสูตรมาก แต่ว่าที่พี่ต่อซื้ออาจจะเป็นเหมือนแบบทรงขวดเจ้าหญิงเออ
cream blush เออ cream blush
cream blush
แปรง
แปรงเอ อ
ลิป
ลิป Addiction เดี๋ยวไปแกะรีวิวให้ดูอีกทีนะใน TikTok
เยอะ ลิปเลิฟไฮลงไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ย
เออเยอะมาก
เอามาใส่ก่อนเดี๋ยวจะเกิดการสูญหายปรปนปรวันกันเกิดขึ้นนะอ่ะ
อ่ะอันนี้ก็จบไปแล้วก็
แล้วของลูกเต่าเราได้อะไรจาก Maison Kose
ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรจาก
ฮะ
Maison Kose เลย
ก็ลูกบอกว่ามีหมดแล้วไง
เพราะว่าแบบไม่ได้แต่งหน้าไง เพราะว่าพี่ต่อเขาเป็นขายสวยก็เลยแต่งหน้า แต่ว่าสาย skincare เราอ่ะก็คือทุกแบรนด์ที่มีอ่ะคือมันมีที่ไทยเกือบหมดแล้วแล้วก็ตัวที่อยากได้อ่ะคือมีหมดแล้วก็เลยแบบไม่ได้ช็อป
เออเออ อืม
แล้วก็มาวันสุดท้าย วันสุดท้ายก็คือวันนี้ที่เราช็อปงงๆมากๆเลย
วันนี้
คือตอนแรกก็ไม่ได้ช็อปอะไร เพราะว่าวันนี้ฝนตกแล้วก็อ่อมมาก
อ๋อไม่มีเมื่อวานตอนกลางคืนก่อน
ช็อปช็อปอะไรอ่ะ
ช็อปไฮไลท์ที่ภัทรกุลมากคิสเนี่ย ปานกแก้วมากอันเนี้ยแม่
สีแบบปลานกแก้วเกิน
ไม่จะไปซื้อกล้องริโก้แต่หาบ่ได้ครัวเขาบอกว่าคนมาถามหาทุกวัน
อ๋อแล้วเธอซื้ออันนี้ด้วยนี่ อันนี้ดีมากทุกคนถ้าใครมาญี่ปุ่นนะ
ใช่
Minon Amino Moist
เคยมีอยู่ในไทยแต่ว่าหาไม่ได้
ใช่แต่ว่าเจเลงไปแล้ว
แล้วก็ซื้อพวกไฮลงไฮไลท์อะไร อันเนี้ยเป็น base ที่ดังมากในไทยสมัยชื่อ
ถูก
base คิสแต่ว่าแบบมันจะเป็น base เบลอรูขุมขนไง แต่เดี๋ยวนี้กระแสหายไปแล้ว
อืม
แล้วก็โฟมล้างหน้าชิเชโดอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
อ่า ที่เธอชอบเหรอ
ก็ไม่รู้เมื่อก่อนเคยใช้แล้วมันได้เยอะมันถูกหลักร้อย
ก็หมดไปแล้วอ่ะเราก็วันสุดท้ายวันนี้ก็ตอนแรกอะว่าจะไม่ช็อปแล้วเพราะว่าฝนตก
อืม
แต่ว่าพี่ต่อมีนัดไปเอารองเท้า
เออ พี่ต่อมีนะไปเอารองเท้า
ซึ่งเป็นรองเท้าที่พูดตั้งแต่ต้นคลิปว่าเธอมาเอาสีลาเต้ แล้วเขาบอกว่ามีสีนี้อยู่ด้วย แล้วพอเขาเอารูปให้ดูเอาให้แบบผู้ให้แบบทดลองให้ดูเออแล้วมันสวย
เอาคู่จริงมาให้โลตอนแรกฉันก็สองจิตสองใจ แต่ยายเต่าบอกว่าสวยเข้าฉันก็เลยเอาดีเหรอเต่ามันเข้ากับพี่เหรอ
สวยเข้า เอาไว้ก่อน เธออุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อคู่นี้สีลาเต้ ถ้ามันมีอีกสีหนึ่งเราก็ต้องเอา ถ้าเราชอบอะไรเราต้องเอาทุกสี
อุ๊ยเธอรู้ได้ไงว่ามันชื่อสีลาเต้
นี่นี่ อ๋อเหรอก็ก็สีมันเหมือนลาเต้ เออเออมัน feel แบบลาเต้คาราเมล แต่ว่าสีเนี้ยเป็นสีที่แบบไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นในแบรนด์ต่างๆ
dark green แบบ แบบ olive green
เพราะว่าถ้าแบรนด์ แบรนด์อื่นๆเขาทำเขียวมันก็จะเขียวไปเลย แต่อันเนี้ยแบบเป็นเขียวเขียวอมเทาอ่ะเธอ แล้วมันใส่คู่กับแบบกางเกงยีนอ่ะ สวยมากนะ
เนาะเนาะแบบสีนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วแบบ
ใช่ใช่
อุ๊ยชอบ
กลิ่นหรอกลิ่นหอมไม่
ชอบดมกลิ่นหนังอะ
อ๋อ เราลืมอะไรรู้ป่ะ
อ๋อ
เราลืมวันหนึ่งที่เราไปซื้อแบบรุ่น limited ของ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ Uniqlo
นี่ วันเมื่อวานอะเราก็แบบระหว่างนั้นไม่รู้จะทำอะไร เราก็เดินไปช้อปปิ้งเพราะว่ามันต้องรอ
อ๋อระหว่างรอเข้าเมซงโคเซ
รอรอเข้า เพราะมันต้องเข้าเป็นแต่ละประเทศ
Uniqlo ที่นี่หนึ่งตึกมีสิบสองชั้น
ใช่ เท่อะแล้วก็แบบดูมินิมอล
จริงอันนี้ฉันก็ซื้อมาตัวหนึ่ง
เพราะพวกเราซื้อเหมือนกันนี่
ใช่แล้วก็
อันเนี้ยน่ารักมาก
ฉันซื้อเชิ้ตมาด้วย
ฉันก็ซื้อเชิ้ตมาด้วย
นี่ฉันซื้อเชิ้ตนี้มานะอ๋ออุ๊ย
<laughs> ชน
ชน
ถ้าเธอมีฉันก็ต้องมี
ใช่
อันนี้มันสวยก็เลยต้องซื้อเออ
น่ารักอืม
feel แบบถ้าเธอสวยเหรอ ฉันสวยกว่า
แล้วไม่ใช่แค่เราซื้อยายภูมิซื้อ
ภูมิก็ซื้อ <laughs> ก็คือตอนแรกพี่ต่อเอา Bottega อ่ะได้ได้ได้
ขออวดอันนี้ก่อนสิ มันสวยเนาะเต่าเนี่ยมันแบบ
สวยจริง
ใส่แล้วมัน luxury อ่ะ
เป็นความสวยสากล
แล้วคือฉันยังถามเธอเลยว่าแบบเอาดีไหมเนี่ยเต่า
ฉันว่ามันสวยแล้วเธอบอกว่ามันใส่สบายแล้วมันจะมีเหตุผลอะไรล่ะที่เราจะไม่เอานี่
แต่มันจะมีครบแบบสามสีเลยเหรอ
เอาเธอก็เป็นคนไทยคนแรก แล้วมันเป็นรุ่นที่หายากด้วยนะ
เออมันเป็นเรื่องมันไม่มันไม่ผลิตแล้ว
ที่สุด แฮชแท็กคนไทยคนแรกของประเทศที่มี Bottega รุ่นนี้ครบสามสีอ่ะตอนแรกก็หมดแล้วไม่ช็อป
หมดแล้ว
แล้วอยู่ดีๆ ฉันก็ไปตามหารองเท้า Maison Margiela ที่เป็นรูปกีบอะ
เออ
แต่เป็นรุ่นผ้าใบแต่ว่าไม่มี
แต่ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นจะไปกินข้าว
เออ
แวะเห็นช็อปหลุย
ก็คือจะไปกินข้าวแล้วเห็นช็อปหลุยแล้วก็
ไม่ คือเราสองคนเนี่ยมีวัฒนธรรมถ้าเจออะไรเนี่ยก็จะส่งหากันใน ดี เอ็ม หรือว่า
ถูก
ไลน์ ก็จะแบบอุ๊ยเธออันนี้มันสวยมากเนคไทของหลุยฉันก็แบบว่าเออมันน่ารัก
เฮ้ยมันน่ารักนะ ให้ดูใกล้ๆเนี่ยมันมี
อืม
detail คือมันเป็นหลุยที่มินิมอลอะเป็นหลุยที่ไม่ตะโกน
มันเป็นหลุยที่แบบไม่ตะโกน่
ใช แล้วก็เล่าต่อก็คือตอนแรกเราไป
อ่ะ
Maison Margiela แล้วมันไม่มีของ
ยายเต่าจะไปซื้อยี่ห้อมาทรงมาจิเอล่าอะไรก็ไม่รู้รองเท้าอะไรก็ไม่รู้ฉันไม่ get
รองเท้ากีบวัวถูก
ไม่มีของแล้วยายเต่าก็บอกว่าฉัน ฉันจะไปฉี่ฉันก็เออได้แล้วฉันก็เดินไปกับยายภูมิห้องน้ำอยู่ชั้นสี่เดินไปชั้นสามแล้วฉันก็คุยกับยายภูมิว่ายี่ห้อเคนโซเนี่ยอะไรเนี่ยชื่อก็เหมือนแบบว่าแบบว่าชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ
ไม่เห็นจะสวยเลยเหมือนชนเผ่าว่าอุมกะอุมกะชื่อมันไม่เหมือนปารีสแต่ชื่อปารีสไม่ต้องสวยๆนะว่าแอมเมสหลุยส์วิตตองลองแวงจีวองชีอะไรเงี้ยเนี่ยไม่
เออ เออ
เคนโซ่เนี่ยชื่อเหมือนโซ่ผูกเชือกอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมมันเคนโซ่มันไม่สวยไม่เคยซื้อเขาเลย
ฉันก็เดินเข้าไปดูตัวนี้จ้ะ
ถูกแล้วตอนนั้นฉันไปเข้าห้องน้ำไงแล้ว
แล้วก็ ยายเต่าไปฉี่แล้วก็จะ
แล้วฉันก็เลยให้พี่ต่อไปรอ
มา
เพราะว่าแบบเออมันจะได้แบบไม่เสียเวลา
เออ ก็เลยบอกอุ๊ยลูกเต่าพี่รอที่นี่ละกันอยู่กับยายภูมิลูกภูมิยายเต่าเดี๋ยวเธอรอที่นี่ฉันไปฉี่
เออเออ
ปรากฏว่ายายเต่าลงมาฉันได้อันนี้จ้ะ
แล้วยายเต่ามาเห็นก็บอกว่าน่ารักมา
เธอแต่ว่า
ก
Kenzo เนี่ยมันเป็นแบรนด์แบบคือฉันไม่รู้ว่ามันระดับไหนนะแต่ว่าพอดูราคาเนี่ยประมาณหนึ่งแสนเยนแล้วคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณสองหมื่นห้า
เออเออ
คือมันช็อกมากเพราะว่าเราไปดูสูตรมิวมิวก่อนหน้านี้
ใช่
มันตัวละแสนบาท
คือเราไปดูสูตรมิวมิวแล้วสูตรมิวมิวก็น่ารักแต่ว่ามิวมิวอ่ะมันแพงเกินแบบแสนสองแสนแบบยังเข้าไม่ถึง
แต่มันมันแพง ไม่คือเธอเลย แล้วอย่างตัวเนี้ยคือมันแบบนี่ชน
เอ๊ะถ้าเธอมีฉันก็มีเพราะว่าเธอใส่แล้วเดี๋ยว
ต้องมี
insert รูปให้ดูเป็นสูตรที่สวยมาก
เธอแต่ว่าตอนแรกที่ฉันดูราคาฉันตกใจเพราะว่าฉันคิดไว้ในใจว่าอ๋อมันน่าจะประมาณหกเจ็ดหมื่นอะไรอย่างเงี้ยหกเจ็ดหมื่นคือแบบถูกแล้วนะ
เออเออ เออ
แต่พอราคาอย่างเงี้ยคือตกใจแล้วใส่แล้วยายภูมิบอกว่าน่ารักฉันก็เลยอ่ะเอาหนึ่งตัว
แล้วพอฉันมาเห็นฉันก็เอาหนึ่งตัวสวยมากเท่านั้นยังไม่พอแล้วอยู่ดีๆพี่ต่อก็มองไปเห็นสิ่งหนึ่งปุ๊บก็คือเนคไท
เอาหนึ่งตัว เท่านั้นยังไม่พอ ก็คือเนคไท
ยายต่อซื้อเนคไทอีกแล้ว
ไม่ยายต่อยายต่อเป็นคนชอบสะสมเนคไทแล้วยายต่อเนี่ยไปเห็นอันนี้
เออ อันไหนอันไหน
เห็นลายเสือที่อยู่หน้าร้าน
ลายเสือเพราะว่า signature ของ
ไม่
Kenzo ต้องเป็นเสือ
ไม่คือฉันนะเข้าร้านเขาเอาเนคไทเส้นนี้เลยแล้วฉันก็จะแบบเออไปถามเล่นๆเผื่อเผื่อเสียตังค์สักสี่ห้าพันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ จะไปดูเนคไทดูเออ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 เฮ้ยแต่อันนี้น่ารัก
เออฉันก็เลยไปซื้อแบบ
อันนี้เป็นลายเสือนางเสือดาวมากนี่นี่ detail ตรงนี้
มันจะเป็นแบบ
แล้วปรากฏว่าอันเนี้ยมันก็วางคู่กับอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นนี้แล้วฉันน่ะเป็นคนชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วอ่ะเธอแล้วพวกฉันก็เลยซื้อเหมือนกัน
อืม
นี่
แล้วราคาไม่แพงนะประมาณสี่พันเก้า
อันนี้ประมาณห้าพันเส้นละห้าพัน
อืมอืมอืมห้าพันกว่าบาท
ถูกแต่ว่า
แล้วฉันได้อันนี้อีกอันหนึ่งจ้ะ
ไหนเธอได้อะไร
เสื้อเชิ้ต
ไหน ฉันก็ได้เหมือนกัน
นี่ น่ารักไหม
ฉันก็ได้เสื้อตัวนี้เอาไว้ใส่ไปทะเล
ฉันได้ตัวนี้น่ารักอะ
เห็นไหมล่ะด้วยความว่าเฮ้ยใครจะใส่อ่ะใครจะใส่ปรากฏว่าพวกเราก็ไปซื้อช่ำ
คือถ้ามีคนมาตามถ่ายแล้วตอนที่ฉันขึ้นมาขึ้นลิฟต์อะฉันขึ้นมาเลยแล้วภูมิเคนโซนี่มันอะไรเนี่ยทำไมมันเหมือนชนเผ่าอุมกะอุมกะ
ปรากฏว่าโดนกันทั่วหน้าแต่อยากบอกว่าทุกคน
ไม่
Kenzo น่ารักจริง
ราคาไม่แพงแบบ
ถูกอ่ะต่อมาพี่ต่อก็มี plan ว่าอยากไปดู Valentino Beauty
ใช่
ซึ่งชีก็ไปช็อป blush อีกแล้ว
ชีก็ไปชอบบลัชอีกแล้ว
บอกเลยว่า blush ของต่อพระกุลเนี่ยยิ่งกว่าทศกัณฐ์คือแบบยิ่งกว่าสิบหน้าคือพี่ต่อมี blush เยอะมากอ่ะให้ดูแค่นี้ละกันเดี๋ยวไป swatch ให้ดู
ใช่ ให้ดูแค่นี้
ทำไมเธอถึงอยากได้ Valentino Beauty
เห็นใครไม่รู้รีวิว
ฮะใคร
ไม่รู้
แล้วก็อยากได้
เอออย่างไม่มันไม่มันไม่มีขายในไทย
แล้วเราไม่ได้ซื้อธรรมดาด้วยนะอ๋อมันไม่มีขายในไทยแล้วก็แพ็ค packaging อ่ะมันคือแบบเวอร์อ่ะ
คือ เออ คือฉันซื้อลิปมาสองบลัชมาสี่สีแล้วก็แปรงรองพื้นเพราะแปรงรองพื้นอะมันเป็นแบบเหมือนหมุดของวาเลนติโน่อะมันเป็นพรมขึ้นมามันได้ทำคนเดียวได้แล้วก็รองพื้นของเขา
เออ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  เออถามว่าสวยไหมไม่รู้แต่ว่า
แล้วก็
packaging มันดีแล้วไม่มีขายที่ไทยขอซื้อไปก่อนถ้าอยากรู้ว่าดีไม่ดีรอรีวิว
ใช่
TikTok ต่อพัทรกุลอ่ะหลังจากนั้นเราก็ไปช็อปที่
แล้วโกน
Cosme เราก็ได้เครื่องสำอางมาด้วย
แอปคอสไม่ได้นิดนิดหน่อยหน่อย
คือ at Cosme เนี่ยเป็นร้านที่เหมือนแบบ feel แบบ Eve and Boy ที่ไทยอ่ะแต่ว่าของญี่ปุ่นมันใหญ่มากๆ
เขาจัดอันดับ
แล้วเขาแบบจัดอันดับ skincare ประจำปี แล้วมันเป็นการจัดอันดับที่ดังมากในญี่ปุ่น
เออ คือเขาเริ่มมาจากเว็บจัดอันดับก่อนมันอารมณ์เมื่อก่อนในไทยก็ในไทยยังมีอยู่ชื่อ
ใช่
Cosmenet อะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วเขาเหมือนแบบ feel multi-brand แล้วก็เขาก็จะมีการจัดอันดับเราก็ไปแบบซื้อ
เออ
item ที่เขาจัดอันดับมาว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี
ใช่ อันเนี้ยเธอบอกว่าดีฉันก็เลย
ใช่ ไม่อันเนี้ยมันเป็นตัวที่ดังมากเว้ยพี่ต่อมันเป็นเหมือนแบบนวัตกรรมของเขาอะที่มันชื่อว่าตัว
หรอ
เอส หนึ่งร้อย Riddle คือเขาเหมือนแบบตัวเนื้อ skincare ถ้าซูมด้วย มันจะแบบ feel แบบมีลูกเล่น เขาบอกว่ามันจะเป็น feel แบบเข็มอ่อนๆทาไปมันจะยุบยิบผิว
หรอ
ซึ่งมันจะทำให้แบบส่วนผสมแบบพวก
อืม
cica อะไรแบบเนี้ยมันซึมลงผิวได้ดียิ่งขึ้น
อืม
แต่ภูมิบอกว่าอันนี้เนี่ยผิวแพ้ง่ายอาจจะไม่เหมาะเพราะมันจะยิบจนเกินไป แต่ว่าเดี๋ยวไปลองใช้แต่ว่าตัวเนี้ยรีวิวในญี่ปุ่นดีมากๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งฉันอยากลองตัว
อ๋อ อืม
Lancôme mask ตัวนี้ได้อันดับหนึ่งมาร์คของ
อืม
Cosme เป็น Genifique Genifique mask คือฉันใช้ตัว Genifique อยู่แล้ว ฉันก็เลยไปซื้อตัวนี้มา
อื
เท่านั้นยังไม่หมด
ม
ฉันซื้ออันนี้ด้วย Cica Care ตัวแคปซูลมาร์กอยากรู้ว่ามันเป็นอะไร เพราะว่า
อุ้ย
มันได้อันดับของ Cosme เพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบส่วนผสม cica อยู่แล้ว
แต่จะบอกนะว่าคนญี่ปุ่นอ่ะคลั่งซื้อ makeup skincare มากอ่ะ
ทุกที่คนเยอะหมดเลยแล้วนี้อะไร
อืมอ่ะของฉันซื้อเป็นสเปรย์ฉีดหน้าของเดคอเต้
อ่าแล้วฉันก็ซื้อ lip oil ด้วย อันนี้ถูกแล้วก็แบบน่าใช้ เป็นลิปอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก อ๋อ lip primer primer ของตัวไวซี่
ไวซี่
อันนี้คือแบบชนะแบรนด์แบบแบรนด์เนม
ไวซี่อยู่เคอร์โคเซ่ อืม
แบรนด์เนมเกือบทุกอันอะแล้วก็มาในอันดับหนึ่งในอันดับลิปอะก็เลยซื้อมานี่ทาให้ดู
แล้วฉันก็ซื้อมาร์กหน้า
อ๋อ มาร์กอันนี้ปะ มาร์กอันนี้ติดได้อันดับหนึ่ง
ติดอันอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งของ Cosme
อันนี้ก็ได้อันดับเหมือนกันอันนี้เป็น Morning
อันนี้ อันนี้หนูเคยซื้อไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่แล้วเขาก็ได้อันดับหนึ่งเหมือนกันเป็นตัวที่แบบฉ่ำมากตัวเนี้ยเป็นวิตซีมาร์กปะ
หรอ อุหรอ
ใกล้หมดยังก็หมดแล้วแหละ เราซื้ออะไรอีกอ่ะพี่ต่อ อ๋อ หมดแล้วแล้วพี่ต่อก็พูดตลอดทางเลยว่า
<laughs>
เต๋าฉันจะไม่ช็อปแล้วเต๋าพี่จะไม่ช็อปแล้ว
ใช่ กลับโรงแรมเถอะแล้วก็เยสอง
เต๋าพี่จะไม่ช็อปแล้ว
เยสองตัวนี้จะไปอะไรนะจะไปให้ได้เลย
จะจะไปชิบูย่าสกายแล้วปรากฏว่าตึกชิบูย่าสกายอ่ะ
ชิบูย่าสกาย
คือมันก็มี shopping mall แหละ ตอนแรกเราไปปุ๊บ มันปิดไม่ให้เข้า
มัน ไม่ให้เข้ามันต้องซื้อบัตรล่วงหน้า
ถูก
และยายภูมิก็ทักขึ้นมาว่าเอาแม่แม่จะซื้อ United Arrows ไม่ใช่หรอแบรนด์ United Arrows เนี่ยเป็น
ลอง search ซิที่นี่มีหรือเปล่า
อุ้ยมีพอดีแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์อารมณ์แบบว่ามีหลายอย่างเหมือนซาร่าแมสซิโมดุตติอะไรเงี้ยเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นฉันก็เลยไปถึงจ้ะ
เออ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  อย่าต่อเดินนำไปเลย ไปแบบ
ฉันได้เลย
ไปซื้อไทยมาทั้งหมดกี่เส้นอ่ะเธอนับสิอ่ะให้ดูอ่ะเส้นที่หนึ่งมันแบบงานมันดีอ่ะทุกคนคือแบบถ้าใครแต่งตัวแนวแบบ
สีม่วงหนึ่ง อันนี้นั่น โอ้แล้ว
sartorial หรือว่าแนวแบบ
เส้นหนึ่งมันไม่ได้แพงนะ
ดูแบบอันเนี้ย ต้องการชอบเน็กไทอ่ะคือญี่ปุ่นของงานดีมากอ่ะสองสามอุ้ยอันนี้สวยเหมาะกับแบบ
อันเนี้ยเส้นที่สาม แต่อันนี้ดูในกล้องไม่ค่อยสวยแต่ของจริงอะน่ารักอันนี้ฉันชอบช่วงนี้ฉันชอบสีมะกอก
อืมห้า
อันเนี้ยน่ารักไว้ใส่ไปออกงานอีเวนต์
อุ้ยอันนี้น่ารักมาก อันนี้เส้นที่หก
อ่าอันนี้เส้นที่เจ็ด
เจ็ด
อันเนี้ยเคยจะอยากได้ของ Tom Ford แต่ของ Tom Ford แพงก็เลยเอาซื้ออันนี้แบบราคาไม่ได้ห้าพันเยนอะไรอย่างเงี้ยพันกว่าบาท
แพง เออทั้งหมดก็แพงอยู่ <laughs> ทั้งหมดก็น่าจะหลายหมื่นอยู่
ประมาณหมื่นกว่าบาท
อ่า <laughs> ทีมนี้เธอหมดเนคไทไปกี่เส้นอ่ะ อันนี้เท่าไหร่แปดหรอ พี่ต่อก็ไป ตอนแรกเราก็ไม่อะไร
มีถุงเท้าแค่นี้แหละเออไม่ต้องโชว์หรอก
เออ ตอนแรกพี่ต่อก็ไปซื้อหนูก็ตามไปแล้วก็แบบรู้สึกว่าไม่อะไรเอ้ยรอพี่ต่อซื้อดีกว่า
อืม
แล้วอยู่ดีๆตาก็ไปเหลือบเห็นว่าสูท blazer สวยมากแก
ใช
อยาก่ให้ดู จะใส่ให้ดู blazer ตัวเนี้ยทรงสวยมาก อันนี้จริงๆที่อยากได้มาก
ฉันอยากได้มากแต่ไม่มีไซส์ฉัน
แต่ว่าชีเป็นผู้หญิงไซส์แบบโมเดลไงตัวสูง
คือคนญี่ปุ่นเขาน่าจะแบบเขาตัวเล็กเขา
เขาตัวเล็ก ดังนั้นเนี่ยใครที่แบบตัวขนาดเราอ่ะเธอตัวแบบสูง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยจะ happy มาก เพราะว่าแบบมันจะมีเสื้อผ้าใส่ให้ตลอดเลย
อืม
ก็เลยได้สูทตัวนี้มา ซึ่งราคาแบบก็โอเคนะ ราคาแบบประมาณแบบหมื่นต้นๆ แต่ว่า cutting เนียบเดี๋ยวใส่ให้ดูเลย
มันน่ารักมันน่ารัก
ดูนี่
อุ้ยแมนมาก
จบแล้ว ของที่เราช็อปมาจากทริปญี่ปุ่น
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราจะจบคลิปด้วยการกินสตรอเบอรี่เชื่อมสัมพันธ์
จบแล้ว น้องพี่สีขาว
แต่ว่า เราสองคนแบบว่าได้มาถึงแล้วกินเลยแต่ภูมิต้องไปล้างก่อนซึ่งภูมิเป็นตัวอย่างที่ถูกต้อง
หรอ ถูกต้องอ๋อหรอมันต้องล้างหรอ
เราผิดสุขลักษณะใช่แต่ก็ไม่เป็นไรเราไม่ต้องล้าง
ชนแก้วด้วยสตรอเบอรี่เพราะว่าความสัมพันธ์ของเราก็เหมือนสตรอเบอรี่อืมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าสำหรับวันนี้ก็ลาตัวไป
เฮ้ยรี่ บาย
เอ้ยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย
ใช่ ภูมิภูมิรอจนเอ็นร้อยไหวตึงละภูมิ
ภูมิจะไปเที่ยวที่ที่หนึ่งแล้ว
ว้ายอย่าไปกล่าวหาเขา
บ๊ายบาย